สวัสดีครับ FCTP FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับ คราวนี้ก็ชัดแจ้งแจ่มแจ๋แล้วนะครับ หลักฐานชัดเจนเลยเนาะ ก่อนหน้านั้นนะครับ ตอนแรกๆเลยผมก็เชื่อนะครับว่าป๋านี้ไปแล้วจริงๆ แต่ตอนหลัง มียูทูบเบอร์หลายๆช่องเลยนะครับ เขาออกมาพูดกันบอกว่าเขาไม่เชื่อ เพราะไม่มีหลักฐานการเสียชีวิตของป๋า ทำให้เขาไม่เชื่อว่าป๋าเสียไปจริงนะครับ ผมก็เลยเกิดอาการ ลังเลนะครับ ตอนแรกว่ามั่นใจว่าป๋าเสียแล้ว แต่ตอนหลัง มี YouTube ออกมาหลายช่องทำให้ผมนี่โลเลก็เลยถอยมา 50-50 นะครับ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดแจ้งแจ่มแจ๋แล้วนะครับ พี่ยูโรก็นำหลักฐานมาโชว์เนาะ การเสียชีวิตหลุมฝังศพนะครับ แม้แต่คุณใหม่ชลวันก็ยัง นำภาพหลุมศพมาให้ดูกันนะครับ แต่นี้ยิ่งชัดเจน ชัดยิ่งกว่าชัดนะครับ ยิ่ง คุณใหม่ได้นำหลักฐานนะนำพาสปอร์ตรูปภาพนะครับ รูปที่ ไลน์ส่วนตัวของป๋า แชทเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ คราวนี้ก็ทำให้ กระจ่างแจ้งนะครับ ผมก็เชื่อสนิทแล้วว่าป๋านี้ไปจริงๆนะครับ 100% ก็หวังว่าข่าวนี้เนาะเหตุการณ์นี้ จะทำให้บรรดายูทูบเบอร์ต่างๆที่ยังไม่เชื่อว่าป๋าช่างแม่งเสียแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คงจะกระจ่างกันแล้วนะครับ ทุกคนก็คง รับรู้ข่าวสารกันแล้วเนาะ คงไม่มีใครคาใจอีกต่อไปนะครับ เป็นธรรมดาครับการเกิดแก่เจ็บตายเนาะ ก็ขอให้ป๋า สู่สุคตินะครับ เกิดชาติหน้าชาติไหนก็ขอให้ป๋าได้เป็นหญิง สมปรารถนาสมใจป๋าที่ป๋าต้องการนะครับ ขอให้เป็นนางฟ้าบนสวรรค์ เกิดชาติหน้าชาติไหนก็ขอให้เป็นหญิงสาวที่สวยงาม ตามที่ป๋าปรารถนานะครับ แต่ก็ เหตุการณ์นี้นะครับ ก็ยังมีบรรดายูทูบเบอร์เนาะฝั่งตรงข้ามนะครับ ผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ฝรั่งเศสนะครับ เอาการเสียชีวิตของป๋านี่มาเล่นนะครับ มา ละลาบละล้วงทวงบุญคุณลุงพลนะครับ ผู้หญิงคนนี้ล้ำเลิกบุญคุณ ให้ลุงระลึกถึงบุญคุณป๋าช่างแม่งนะครับ เลยส่งสติกเกอร์อะไรต่างๆนะครับ ผู้หญิงคนนี้มันประสาทแล้วครับ เอาความคิดของตนเองไปคิดแทนป๋าช่างแม่งนะครับ คุณรู้ได้ยังไงว่าป๋าช่างแม่งนะเขาจะทวงบุญคุณ เขาให้โดยเสน่หา เขาไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนหรือว่าทวงบุญคุณอะไรกับลุงเลยนะครับ แต่ว่าผู้หญิงฝรั่งเศสคนนี้ บ้าบอคอแตกนะครับ ใช้วาจาเชื่อเฉือนคนอื่น นะครับ ไปทวงบุญคุณ ล้ำเลิกบุญคุณนะครับทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของตนเองก็ไม่เคยไปถามป๋าช่างแม่งเลยนะครับ ว่าป๋าช่างแม่งเขาอยาก ได้บุญคุณคืนไหม นะครับ ผู้หญิงฝรั่งเศสเอาความคิดของตนเองไปล้ำเลิกบุญคุณ ลุงกับป้านะครับ บ้าบอคอแตกผู้หญิงคนนี้ คุณต้องไปถามป๋าช่างแม่งนะครับว่าเขาต้องการบุญคุณไหมนะครับ ป๋าเองป๋าให้โดยเสน่หา เขาไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะสังเกตได้เลยตาม YouTube ช่องต่างๆที่ป๋าส่งสติกเกอร์ให้นะครับมันเป็นความพึงพอใจเป็นความ ชอบส่วนตัวของป๋านะครับ ป๋าคือผู้ให้นะครับ ยังไงก็ตามเนาะถึงแม้ว่า เราไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันไม่รู้จักเป็นส่วนตัวนะครับกับป๋าช่างแม่ง แต่ก็ถือว่าเรานี่เป็น FC ลุงป้านะครับเป็นคนในกลุ่มเดียวกัน ก็ย่อมที่จะ ระลึกถึงนะระลึกถึง คุณความดีที่ป๋ามีไว้นะครับมีให้กับกลุ่มของเราเนาะ แต่ก่อนนั้นตอนที่ป๋ามีชีวิตนะครับมันมีบรรดายูทูบเบอร์ฝั่งตรงข้าม เข้ามาแซะเข้ามาฟาดฟันลุงป้านะครับ ป๋าช่างแม่งคนนี้แหละเป็นผู้ที่ ต่อกรหาญกล้าไปฟาดฟันกับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็นับว่าคุณความดีของป๋าก็ยังมีให้ FC ต่างๆได้ระลึกถึงเนาะ หลักฐานต่างๆของ ช่องใหม่ชาละวันนำมาเสนอนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังก่อนเนาะช่องใหม่ชาละวันโพสต์ดังนี้นะครับ ยืนยันตัวบุคคล 100% ว่านายสำเนียงวงเสงหรือป๋าช่างแม่งหรือนุชเสียชีวิตแล้ว รูปที่หนึ่ง ไลน์ที่เคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งขอสงวนชื่อเคยได้มีการส่งหน้าพาสปอร์ตซึ่งมีรูปภาพแม้จะมีการเบลอรายละเอียดชื่อนามสกุลและที่อยู่แต่เราเห็นเอกสารตัวจริงทั้งหมดแล้ว ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องเอามาลง เพราะนางไม่มีคดีเก่านางไม่ใช่มิจฉาชีพ และเราไม่ต้องการประจานคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อเป็นการให้เกียรติผู้ตาย รูปที่สอง หน้าลายที่นางจะให้กับคนสำคัญเท่านั้นยืนยันว่าเป็นลายของนางก่อนเสียชีวิตจริง รูปที่3 4แชทสนทนาที่สอบถามไปยัง UWE เพื่อนชายของนางยืนยันว่าบุคคลในรูปคือนางจริง โดยป้ายูโรเป็นคนประสานงานล่าสุด ฉะนี้จึงยืนยันแน่นอนได้ว่านายสำเนียงตามที่อีเมล ผู้ดูแลสุสานส่งมาคือป๋าช่างแม่ง หรือนุชจริงจากข้อมูลและหลักฐานณเวลานี้ ส่วนเรื่องคดีเนื่องจากมีการตายเกิดขึ้นตามกฎหมายของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมัน อัยการเมืองต้องควบคุมการสืบสวนและสอบสวนด้วยตนเอง หรือจะสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำการก็ได้ในระหว่างรอการฝังศพหรือฝังกระดูก อัยการจะดำเนินการสรุปคดีนี้ และส่งผลคดีให้กับสถานทูตไทยประจำเยอรมนีต่อไป อ้างอิงเลขที่หมายเลขแฟ้มคดี 325 UJS 8990/24 ส่วนสาเหตุการตาย อัยการเมืองไม่สามารถให้ข้อมูลได้ ในตอนนี้ต้องรอสรุปสำนวนแล้วจะแจ้งให้ญาติผู้ตายทราบผ่านทางสถานทูตที่ร้องขอมาเท่านั้น จึงแจ้งมาเพื่อทราบ ขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัยมาณที่นี้ นี่แหละครับ หลักฐานชัดเจนของคุณใหม่ชาละวัน นำมาเปิดเผยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณใหม่ชาละวันเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่นำความกระจ่างมาให้กับบรรดา FC และก็ยูทูบเบอร์ต่างๆที่ยังคงแคลงคาใจอยู่นะครับ สรุปชัดเจน 100% นะครับป่าช่างเม่ง เสียแล้วจริงๆนะครับ คงไม่มีใครที่จะมา สงสัย การเสียชีวิตของป๋าอีกต่อไปนะครับ การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ เนาะ ไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องไปเหมือนกับอย่างป๋านี่แหละนะครับ คนที่ไปแล้วก็มีความสุขพ้นทุกข์พ้นโศกส่วนคนที่อยู่บนโลก ก็ต้องก้มหน้าก้มตารับกรรมต่อไปเนาะกัดฟันสู้ชีวิตกันต่อไปนะครับ โลภโกรธหลง ความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากใจของเราเองนะครับจากจิตจากใจของเรา บางคนเกิดมา ต้นทุนไม่มีก็ต้องดิ้นรน สู้ความยากลำบากบางคนเกิดมาต้นทุนสูงนะครับเกิดมาในตระกูลมั่งคั่งมั่งมีสีสุขชีวิตก็สุขสบายแต่สุขกายสุขใจนั้นเป็นเรื่องของส่วนตัว บางคนมั่งมีสีสุขบางคนมีเงินมีทองมากมายแต่กลับไม่มีความสุขเลยอันนี้มันก็เป็นความสุขซึ่งเกิดขึ้นจากใจของตนเองนะครับ มันเกิดจากความอยากได้อยากมีของเรา ได้เท่าไหร่ไม่รู้จักพอมันเลย จึงเกิดความทุกข์ขึ้นมาในจิตใจนะครับจริงๆแล้ว ไม่ว่าทุกข์หรือสุขมันมาจากจิตใจของเรานี่เองนะครับ คนจนๆบางคนทำไมเขาอยู่กับสภาพความจนของเขาได้เพราะว่าเขาปรับ ใจปรับทัศนคติของเขาเขาอยู่อย่างพอเพียงเขาอยู่อย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าเขาจะจนแต่เขามีความสุข มหาศาลเลยนะครับความสุขในครอบครัว นี่แหละครับความสุขทุกข์มันจะอยู่ที่ใจเรานะครับไม่จำเป็นว่าคุณจะต้อง จนหรือว่าคุณจะรวยทั้งหมดนะครับ ความสุขที่แท้จริงมันเกิดจากใจของเรา จิตที่เราปรุงแต่งนะครับยอมรับสภาพ หากเรารับสภาพที่เรา กำเนิดมา เราก็จะมีความสุขการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามสภาพที่เราเป็นอยู่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากความโลภความโกรธความหลงจริงๆนะครับ